แน่นอนนะครับมีพาร์ทใหม่มาแบบนี้นะครับ ช่องเราก็จะแจกพาร์ทแน่นอนนะครับ ก็รอบนี้แจกสองรางวัลนะครับเพื่อนๆ กติกาเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ทายผลฟุตบอลนั่นเอง หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำเพจเติมเกม Over Top Hub ผู้ติดตามกว่า เจ็ดหมื่น คนนะครับ บริการเติมเกม ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับเกม FIFA Mobile ของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะแอดไลน์นะครับ over underscore top hub อย่าลืมแอดด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้นะครับเกมก็ได้อัปเดตลีกลาลิก้าเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ลีกลาลิก้านะครับ ก็มี quest มาให้เพื่อนๆเล่นเหมือนเดิมนะครับ เป็นสี่ quest นะครับ แล้วก็มี รับรางวัลดูโฆษณาเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าแต้มรอบนี้นะครับ เราจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ ระยะเวลากิจก็ เจ็ด วันเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นเราจะได้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบ แต้มนะครับเพื่อนๆ เมื่อได้แต้มแล้วนะครับ ก็จะมีรางวัลให้เพื่อนๆเปิดนะครับ นี่ครับ เป็นจิ๊กซอว์นะครับ ก็จะมี เก้า ส่วนนะครับ นี่ครับ ปริศนาที่สอง ปริศนาที่สาม แต่ละปริศนานะครับ ก็จะมีรางวัลไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเปิดครบนะครับ เก้า ครั้งนะครับ เราก็มีโอกาสได้สุ่ม นักเตะรางวัลปริศนาเพิ่มเติมหนึ่งรายนะครับ อันนี้คือยังไม่ระบุ โอ วี อาร์ นะครับเพื่อนๆ แต่ผมคาดว่า น่าจะเป็นตัวในจิ๊กซอว์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม ก็จะเปิดลุ้น หนึ่งร้อยสิบสอง ตรงนี้ด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ แล้ววอล์กนะครับ ซี ดี เอ็ม เบนนาเซอร์ครับ และเป็นเบนนาเซอร์หนึ่งร้อยแปดครับ ก็ขายไม่ได้นะครับ ก็เหลืออีกร้อยแต้มนะครับ เดี๋ยวผมเปิดหมดเลย นี่ไงนักเตะที่เราจะได้นะครับ ก็เป็น บาเวเด้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมเห็น ธงชาติแล้วนะครับ ก็น่าจะใช่นะครับ นี่ครับ เรอัลมาดริดด้วยนะครับ ก็เป็นบาเวเด้ร้อยสิบนั่นเอง นี่ครับก็เปิดไปนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มก็เปิดได้หกช่องนะครับในวันแรก แล้วเราเหลืออีกสามช่องนะครับ ช่องนี้ใช้สี่ร้อยห้าสิบนะครับก็สามวัน ช่องนี้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเป็นสี่วัน ช่องนี้อีกสองร้อยห้าสิบนะครับก็อีกประมาณหกวันนะครับเราก็จะได้ครบเลย ในส่วนของ Star Pass รอบนี้นะครับก็จะเป็นลูค่าโมลินนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็โมลินหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตัวนี้เอาไปเล่นได้เลยนะครับ นี่ครับ เท้าดีนะครับ stamina ดีอยู่แล้วนะครับโมลิน แต่ skill boost ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอเล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมซื้อเลยนะครับ Star Pass ตรงนี้ก็ หนึ่งพัน point นะครับ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ปั้นใหม่ของผมนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ เล่นมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็กำลังปั้นไปสู่ ไอ ดี สุลต่านเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็ ไอ ดี เก่าก็ยังประกาศขายอยู่นะครับ ใครสนใจนะครับก็ลองทักมาคุยกันได้นะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของร้านค้านะครับที่อัปเดตเข้ามา ใหม่ล่าสุดเลยนะครับนั่นก็คือ อี เอ นะครับแจกเงิน สามสิบ เอ็ม นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ใช้แต้มนะครับในการลงแรงนะครับมาแลกแลกได้สามสิบครั้งนะครับในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับนั่นหมายความว่าเดือนหนึ่งเราได้ สามสิบ เอ็ม ฟรีๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับผมแลกได้ แปด เอ็ม นะครับ นอกจากมีในไม้แรกแล้วนะครับก็จะมี หนึ่งร้อยสิบสามด้วยนะครับซึ่งอัปเดตนะครับเพื่อนๆนี่ครับใจถ้วยทองนะครับสามถ้วยนะครับแลกหนึ่งร้อยสิบสาม และตรงนี้ก็เป็นอัปเดตเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ ใช้แต้ม สี่พัน นะครับในส่วน หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดบวก หมื่น นะครับก็จะได้หนึ่งร้อยสิบสองชัวร์ๆเดี๋ยวผมก็จะมาลุ้นแพ็คเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวชิมลางให้เพื่อนรับชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็คห้าสิบ point นะครับ ก็เราไม่หวังอะไรมากอยู่แล้วนะครับ ได้หนึ่งร้อยเจ็ดมานะครับหนึ่งร้อยเจ็ดตัวนี้คือหนึ่งร้อยเจ็ดที่หลายคนนะครับเก็งกำไรไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับหลังจากนี้นะครับว่าตัวไหนน่าเก็งกำไรนะครับ แพ็คหนึ่งร้อยนะครับก็เปิดไป เมเยอร์นะครับ แพ็คนี้นะครับได้ลุ้นอยู่นะครับห้าร้อย โอเคยังไม่วอล์กนะครับ แล้วก็จะมีแพ็คสองร้อยด้วยนะครับ ก็เปิดหมดเลย วอล์กไหม ก็ยังไม่วอล์กนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็ค สองพันห้าร้อย สักรอบนะครับเพื่อนๆ เพื่อชิมลางให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ เผื่อว่าเราดวงดีนะครับ ได้โดเวอร์หนึ่งร้อยสิบห้ามานะครับ ไปกันเลยครับ ก็ขอสักสามแสงนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วกดเลยครับ บอกมาแล้วนะครับ เป็น ที เอส นะครับ ประเทศอังกฤษ ซี ดี เอ็ม ไรนะครับ โอ้โห เป็นดีแคนไรร้อยแปดนะครับเพื่อนๆ ซึ่งดีแคนไรร้อยแปดรอบนี้นะครับ ก็มาใน Star Pass เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ Star Pass นะครับ ก็เป็นดีแคนไรร้อยสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็รอบนี้เราจะได้โรเบโตบัจโจนะครับเพื่อนๆ ก็ของรางวัลเนี่ยต้องบอกว่าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จะมีแต้ม Star Pass อันนี้นะครับ ที่เอาไว้แลก token icon นะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าคุ้มนะครับ สติกเกอร์รอบนี้ก็สวยดีนะครับเพื่อนๆ ก็ น่าสนเลยนะครับสำหรับ Star Pass นี่ครับ ก็มี เจ็ดสิบห้า เลเวลเหมือนเดิมนะครับ แน่นอนนะครับ มี pass ใหม่มาแบบนี้นะครับ ช่องเราก็จะแจก pass แน่นอนนะครับ ก็รอบนี้แจกสองรางวัลนะครับเพื่อนๆ กติกาเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ทายผลฟุตบอลนั่นเอง วันนี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง ลีดยูไนเต็ดนะครับ กับสเปอร์นะครับ ก็เป็นฟุตบอลนัดสุดท้ายนะครับ ซึ่งลีดเนี่ยมีความจำเป็นมากนะครับ ที่จะต้องชนะนะครับ เพื่อจะหนีตกชั้นนั่นเอง และก็จะต้องลุ้นคู่อื่นด้วยนะครับ ก็มีโอกาสสูงนะครับ ที่รอบนี้ลีดจะตกชั้นนะครับ และสุดท้ายก็เจอสเปอร์นะครับ เพื่อนๆก็ สามารถคอมเมนต์สกอร์มาได้เลยนะครับ ฟุตบอลคู่นี้นะครับ ก็จะเตะ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ในวันอาทิตย์นะครับ ก็หมดเขต ทายสกอร์นะครับ สี่ทุ่มวันอาทิตย์นั่นเอง ตัวอย่างเช่นนะครับ ลีดชนะสเปอร์ สามประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับสองคนแรกนะครับที่ทายถูกนะครับ ก็จะได้ premium pass อันนี้ไปนะครับ และ พิเศษนะครับ รอบนี้ สำหรับใครที่ทายถูกนะครับ ก็จะได้เข้ากลุ่มสุลต่านคลับนะครับ ก็เป็นกลุ่มไลน์ของผมนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็มีไว้พูดคุยนะครับ สอบถาม เกี่ยวกับราคานักเตะนะครับ ตัวไหนจะมา หรือการจัดทีมแนะนำนักเตะนะครับ ก็มีไว้พูดคุยกัน รอบนี้ใครทายถูกนะครับ ก็เข้ากลุ่มไปเลยแบบฟรีๆนะครับเพื่อนๆ การทายนะครับ ห้ามแก้ไขนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากแก้ไขนะครับ ให้ลบคอมเมนต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ใหม่นะครับ นี่คือกติกาที่เรายึดถือกันมานะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ